นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ 3 หน้า 3 Hat-trick เปิดโผทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกแมตช์เดย์ที่ 4 ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ 3 มีผู้เล่นจากท็อตแนมฮอตสเปอร์เรียงหน้าติดเข้ามาถึง 3 ราย ขณะที่อาร์เซนอลส่ง 2 มิดฟิลด์ฟอร์มฮอต ส่วน 3 กองหน้าวีคนี้สอยตะข่ายรวมกัน 9 ประตู โดยรายชื่อ 11 ผู้เล่นทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ 4 มีรายนามดังต่อไปนี้ นำโดยผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดจากเอเวอร์ตัน แม้จะเสียประตูที่ 2 แต่หนึ่งในนั้นเกิดจากความโชคร้ายที่บอลชนเสามากระทบตัวเข้าประตูตัวเอง อย่างไรก็ตามช็อตดับเบิลเซฟ2ครั้งซ้อนๆในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ มันทำให้เอเวอร์ตันเก็บแต้มแรกของซีซั่นได้สำเร็จ ในแผงกองหลัง แยนพอลฟานเฮกเคนจากไบรตัน จะเพอร์เฟกต์มากกว่านี้ หากไบรตันไม่มาโดนยิงในช่วงท้ายเกม อย่างไรก็ตามดาวเตะชาวดัชตามเก็บอเล็กซานเดอร์อิซักจนแผงฤทธิ์ไม่ออกตลอดทั้งเกม คูซูมาจากเวสต์แฮมทำผลงานได้อย่างดีมากๆ ในชัยชนะที่ขุนค้อนบุกกำราบลูตันน้องใหม่ คริสเตียนโรเมโรจากสเปอร์ซัดประตูสุดสวยให้กับสเปอร์ บุกถล่มเบิร์นลี่ แม้เกมรับของทีมจะเสียประตู แต่ก็อดไม่ได้ที่จะหนีบแนวรับฟ้าขาวเข้าติดทีม ส่วนในแผงกองกลางนำโดยเจมส์แมดดิสันจากสเปอร์ สเปอร์เรียกว่าคุ้มค่ามาก ๆ ที่ได้ตัวแมดดิสันมาครอบครอง กลายเป็นตัวขับเคลื่อนเกมรุกแถมมีประตูยิงสวย ๆ ให้เห็นอีกต่างหาก โดมินิก โซบอสไลจากลิเวอร์พูล เบิกสกอร์ด้วยเท้าซ้ายสุดสวยพาลิเวอร์พูลออกนำตั้งแต่ไก่โฮ และตลอดทั้งเกมดาวเตะชาวฮังการีนทำงานหนักทุกวินาที ผ่านบอลแม่นยำ 92.5%เข้าเป้า 49 จาก 53 ครั้ง และอีกรายดีแคนไรท์คุมแดนกลางได้อย่างอยู่หมัด และตอบแทนด้วยการสอยประตูขึ้นนำ2ประตูต่อ 1 ช่วงทดเวลาบาดเจ็บก่อนที่อาร์เซนอลบวกสกอร์เพิ่มได้อีกจากกาเบรียลเซซุส อีกรายของอาร์เซนอลจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมาร์ตินโอเดการ์ดเป็นผู้เล่นอาร์เซนอลที่โดดเด่นที่สุดปลุกชีพปืนใหญ่กลับมาทวงสกอร์ตีเจ๊าได้อย่างรวดเร็ว ในแผงกองหน้านำโดยเออร์ลิงฮาลันด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้เครื่องจักรผลิตสกอร์ที่โชว์ผลงานซัด Hat-trick พร้อมกับ1แอสซิสต์พาให้ซิตี้เปิดบ้านถล่มฟูลแลมราบคาบอีวานเฟอร์กูสันจากไบรตัน ดาวรุ่งวัย 18 ปีสร้างผลงานกระฉ่อนเมื่อทำ Hat-trick จากการยืนถูกที่ถูกเวลา และจบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาด คนสุดท้าย ซองฮึนมินจากสเปอร์ หลัง 3 เกมแรกเป้าสะอาดมาเกมล่าสุด ดาวเตะเกาหลีใต้ รับบทเป็นกองหน้าตัวเป้า และก็ไม่ทำให้อังเก้ปอสเตโคกูผิดหวัง เมื่อระเบิด Hat-trick ใส่เบิร์นลี่ ซึ่งแต่ละลูกถือว่ายอดเยี่ยมเอามากๆ และนี่ก็เป็นรายนาม 11 ผู้เล่น ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ 4 แฟนๆ คิดเห็นตรงกันหรือไม่ แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน